ดูดงเที่ยวคนเดียวชายหญิงก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญจะไปดูเล่นดองที ขวัญเล่นที่ดีและโป่งสร้างขวัญจะไปก้าวอ้างน้ำเงือกน้ำงูก็ให้มาสามือนี้วันนี้ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำผีป่าซาก็ให้มาสามือนี้วันนี้ ว่ามาเยอะขวัญเอ้ยมาเยอะขวัญเอ้ยเจ้าบ่มาเพิ่นสิไล่สอกหาเจ้าได้ เจ้าว่ามาเทวดาสิไปนำผูกเจ้าแล้วเจ้าว่ามาบ่เกิดแก้วท่านสิเหนียวขวัญเจ้ามา ว่ามาเยอะขวัญเอ้ย มาอยู่เฮือนเสาแก่นสะแนนแล้วขึ้นเจ้าเนื้อมาอยู่เฮือนเสาแก้ว ยาขาแก้วไปไกลมาอยู่นักน้อยมาอยู่ในเงื้อมขิงเจ้าเนื้อ มาอยู่เอียงเอือไล่มาแต่เต่าสถานทองเจ้าเนื้อมาอยู่ปองศึกษาอุปภาคและวงศา ทั้งทาสีทาสาคอยขาทั้งสังมามัวบัวไป ทั้งตายายและปู่ย่าทั้งป่าและพ่อแม่เฒ่าแก่เก่าคุณกวง ทั้งลูกหลานเหลหลอดปัดขอดสำคัญมา พาควันดาเต็มแล้วทั้ง สา ครับผม